สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ล่าสุดนี้เราไปทำให้เขารู้สึกยังไงต่อเรา การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย คิงไม้ <coughs> คุณไปทำอะไรให้เขารู้สึก เกิดพลัง เกิดแรงฮึด แรงผลักดัน ถ้าเกิดว่าเขารู้สึก เหมือน เซ็งๆเบื่อๆหรือพลังรอบข้างมันทำให้เขารู้สึก drop รู้สึก down เนี่ยล่าสุดคุณไปทำให้เขารู้สึก ลืมหมดสิ้นเลยกับไอ้พลังแย่ๆรอบข้าง เขาแบบรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมารู้สึก อาจหาญกล้าแกร่ง ลุยอย่างเงี้ยค่ะ มีพลัง เขารู้สึกชอบคุณแหละนะถ้าไม่ชอบอ่ะเข้าไป support กำลังให้ไปเปลี่ยนพลังงานให้เขารู้สึกแบบเป็น king ไม้เป็นแปดไม้ไม่ได้หรอก คุณต้องมี พลังงานอะไรบางอย่างที่มีอิทธิพลต่อพลังงานของเขา ต่อจิตใจเขา ด้วย king ไม้กับแปดไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบว่า active เลยนะ take action อะ บางทีนะอยากพูดคุยกับคุณเลยก็ยังได้ นะ เป็นพลังงานที่ ลุยไปต่อเอาเลย ทำเลยอย่างเงี้ยมีขั้นตอนมีระบบระเบียบ เปลี่ยนจาก การที่คนแบบลังเลสงสัยไม่กล้าข้ามขั้นตอนหรือว่า มีความไม่แน่นอนไม่มั่นใจ แต่คุณไปทำให้เขารู้สึกเอาละ มั่นใจ อาจจะตัดขั้นตอนบางอย่างเหลือเพียงแค่8ไม้อาจจะมี หลายสิ่งหลายอย่างขั้นตอนมันเยอะอะไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายยังไงประมาณสัก30-20ตัดมาเหลือสักหัวข้อใหญ่ๆหรือว่า ขั้นตอนใหญ่ๆสัก8ขั้นตอนอะลุยทำภารกิจนี้ เขาชอบเขาประทับใจอะไรบางอย่างในตัวคุณนะล่าสุดอะคุณทำให้เขารู้สึกแกร่งขึ้น เป็นแรงผลักดัน อยากพูดคุยโอ้ดูซิไปทำให้เขารู้สึกกระฉับกระเฉงน่ะเปลี่ยนเลยแสดงว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะ พบคุณหรือมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างจากคุณเนี่ย มันต้องไม่ใช่พลังดีๆแบบนี้แน่ๆได้ The Magician อะ เหมือนได้มนต์วิเศษเหมือนได้คลังพลังงานวิเศษอะจากคุณไปทำให้เขารู้สึกกลายเป็น The Magician เลยอะ ทำอะไรก็ เหมือนเห็น การประสบความสำเร็จอยู่ใกล้ๆละ เดินตามสัญชาตญาณแล้วว่าใช่แน่ถ้ามีคุณมาสะกิดใช่แน่ว่าถ้ามีอะไรมาแบบรอยยิ้มจากคุณหรือคำพูดแบบเนี้ยจากคุณคือใช่แน่สำเร็จแน่บรรลุเป้าหมายแน่ The Magician ลงมือเลย ไปทำตามแผนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกก็จะมาในลักษณะที่ มีพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันความคิดถึงเขาทำให้ ปฏิกิริยาอะไรบางอย่างจากคุณทำให้คุณ กล้าที่จะ พูดคุยบางอย่างกับเขาหรือว่าเป็นกระแสพลังงานที่ระลึกนึกถึงกันน่ะ บางทีเขาอาจจะนึกถึงคุณอยู่แล้วคุณโทรหาเขาหรือคุณนึกถึงเขาอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้แรงดึงดูดต่างคนต่างอาจจะพิมพ์ message ชนกันก็ได้นะเอ้ยทานข้าวยังอย่างเงี้ยในวินาทีเดียวกันน่ะ รู้สึกอยากให้อยู่ใกล้ๆนะถ้าใครอยู่ไกลอยู่เนี่ยอยากจะมันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบคุณมีแรงดึงดูด คุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างซึ่งมันตรงกับเขาคลื่นพลังงานของเรามันตรงกันเขารู้สึกว่าคลื่นพลังงานของคุณกับเขามันเฮ้ยมันคลื่นมันตรงกันนะใช่ <laughs> เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แหละใช่เลย ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ย เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่บังเอิญแน่ๆที่ได้มาพบเจอกันเนี่ยJudgment เนี่ยทำให้เขาได้มันเป็นปรากฏการณ์แห่งการตื่นรู้อะไรบางอย่าง เขาอาจจะถนัดอะไรแบบมากมายหลายสาขาแต่เขาอาจจะขาดสาขาเนี้ยสาขาที่คุณมีโอ้ The Star ดูซิ แรงบันดาลใจ นะเป็นแรง support อะไรแบบข้างในทำให้เขา มันต้องมีอะไรที่ตัวของคุณไป support ให้เขาแหละ ทำให้เขา แม้ถ้าเป็น King ไม้นะแล้วมี The Star คือ <coughs> หากเขาเป็นคนที่ active มาก ใจเขาอาจจะร้อนด้วยก็ได้นะอยากทำให้สำเร็จต้องได้สิต้องตามกระบวนการเนี้ยตั้งไว้ตัดนู่นออกตัดนี่ออกมันต้อง แต่พอมีคุณปุ๊บเนี่ยนอกจากทำให้เขา active ในด้านของ physical แล้วนะข้างใน ทำด้วยความแบบ ชุ่มฉ่ำเย็นๆอยู่ข้างในมันมีพลังงานความเย็นอยู่ไม่ให้ใจร้อน active ไปเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยอย่าดุนะอย่าไปดุใครเขาหน้าอย่าใจร้อนหน้าอย่างเงี้ย ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นอย่างนี้หรือเปล่า คุณคือความหวังและแรงบันดาลใจจริงๆนะ The Star เนี่ยคือแรงบันดาลใจคุณมีพลัง เยียวยาซึ่งสามารถรักษาเยียวยาอาการบาดเจ็บอะไรในตัวของเขาได้นะคะ The Chariot เอาจริงๆเขาถ้าเป็นในลักษณะที่ยังไม่ได้คุยเขาอยากโทรหา เขาอยากคุยหาเขาอยากโทรอยากคุยอยากจะตอบกลับเดี๋ยวนี้เลยอยากจะ เจอคุณเดี๋ยวนี้เลยรู้สึกแบบนั้น เดินทางไปด้วยกัน ขับรถไปรับไปทานข้าวไปเที่ยวไป ที่ไหนตอนไหนนะคะไปด้วยกันพูดคุยกันกระหนุงกระหนิงนะจะกระหนุงกระหนิงไหมแต่มันมาในลักษณะที่ภารกิจมันคงกระหนุงกระหนิงไม่ได้นะ The Chariot เนี่ย หากจะพูดคุยกันก็จะมาในลักษณะแบบพิธีรีตอง <laughs> แต่ว่าในความเป็นคิงไม้แม้เขาจะเป็นคนที่ เวลาที่ใครไปทำให้เขาไปปลุกพลังด้านนี้ของเขาด้าน The Magician ความเก่งกาจด้าน คิงไม้ของเขาเนี่ยแต่เขาก็ยัง มีมาดอยู่ด้วย The Chariot มาปิดก็คือว่าเขาจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะหากเป็นการพูดคุยกันเขาก็จะมีอย่างอื่นมีภาระ <coughs> แม้เขาจะคิดถึงคุณแค่ไหนแม้เขาจะรู้สึกดีต่อคุณแค่ไหนเขาก็จะ อ้างด้วยภารกิจนะนี่คือ ภารกิจแบบนี้นะที่ฉันมาพบเจอเธออ๋อเป็นยังไงสบายดีบ้าง สบายดีบ้างไหมช่วงนี้อะไรเงี้ยถ้าพบเจอกันแต่ว่าไม่บังเอิญนะ เขาตั้งใจจะมาหาคุณนั่นแหละแต่ว่าเขาก็จะมีภารกิจเอามาอ้างว่า นี่ผ่านมาทางนี้พอดีพอดีมาแวะตรงนี้มาทำบางสิ่งบางอย่างให้ ช่วยเหลือนายให้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ย The Chariot นะเป็นเหมือนม้าศึกเป็นเหมือนกับแม่ทัพรับภารกิจมานะคะพอแวะมาเจอก็ อาจจะอ้างนะคะจะอ้างแบบนั้น จริงๆแต่ว่าข้างในเนี่ยรู้สึกแบบ เหมือนวางแผนไว้นั่นแหละนะวางแผนมาเจอนั่นแหละแต่ว่าแอบอ้างเอาภารกิจมาอ้างนะ คิดถึงนะตั้งใจจะมาหา แต่ว่าไม่บอกแบบนั้นบอกอีกอย่างหนึ่งนะ สงวนท่าทีนะคนคนนี้ เขาจะไม่เปิดเผยไตอะไรง่ายๆหรอกนะ พบอยากเจอโอ้ คือรู้สึกว่า คุณแบบมีอะไรบางอย่างที่เข้มแข็งในตัวเขามองว่าเขาแกร่งแล้วนะแต่ว่า คุณดูคุณมีความ แกร่งแข็งแกร่ง ในบางมุม มากกว่า เขาอาจจะมีความเข้มแข็งในด้านของ physical ในด้านของการบุกการลุยการวางแผนจัดการแต่ว่า ข้างในเขาอาจจะ ไม่ได้แกร่งเท่าคุณหรือเปล่า คุณมีความ คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักนะ จิ้มลิ้มนะ ดูไม่ได้แบบมีรูปร่างหน้าตาไม่ได้ทรงหุ่นนักกีฬาอะไรก็ได้นะบางคนนะ แต่ว่า ข้างในแบบโคตรแมนเลยอะ จะแกร่งไปไหนเนี่ย ข้างในคือแบบไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิก ไม่เล้าหรือไม่ เซาซี อดทนเก่ง น่าจะสงวนทีท่าพอๆกันแหละมั้งนะ มีความรู้สึกแบบนั้น <laughs> รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง โอ้ รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ แล้วก็แบบ มีความพุ่งจริงๆนะ นั่นแหละพลังงานพุ่ง พลังงาน แอคทีฟของคุณน่ะ มันถึงส่งไปถึงเขาแล้วทำให้เขาเกิดความประทับใจ เกิดแรงบันดาลใจอะ ล่าสุดอะคุณทำอะไรไว้ล่ะ นั่นแหละ ดูดึงดูด ดูไม่ใช่ คือการ active ของคุณไม่ใช่เปลือกอะ ไม่ใช่แบบ แกล้งขยันอะไรเงี้ย แกล้ง active แต่มันมาจากข้างใน มันมาจาก โปรเจกต์เยอะ มันมาจากการลงมือทำจริงๆ ด้วยอัศวินไม้อะ บางคนนะรู้สึกไปในด้านของ physical แบบ 18 บวกนะ มี sex appeal สูง สวดทรงองค์เอว รอยยิ้ม ท่วงท่า ท่าที ท่าทาง การพูด การจา นะคะ ถูกจังหวะ ถูกบุคคล ถูกเวลา สถานที่ อย่างเงี้ย มันดูถูกใจไปหมดอะรู้สึกชอบมาก ชอบมากจริง ชอบแบบ ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับใครเลย หนึ่งเดียวเลยนะคะ คุณคือหนึ่งเดียว โอ้ สองถ้วย สองถ้วยขึ้น ตรงกับ The Magician รู้สึกว่าคุณแบบแล้วมา Judgment นะ Twin Flame หรือเปล่าเนี่ย The Chariot เนี่ย เคียงคู่อะ เหมือนคุณกับเขามีภารกิจร่วมกันอะไรบางอย่างไหม ต้องมา support กันไหม แล้วเขาแบบรอคุณอยู่นะ อาจจะอธิษฐานหรือตั้งจิตอะไรบางอย่างที่แบบ ขอแบบ ถ้าเดินทางไปสถานที่นี้ขอแบบ เจอคุณอะแล้วมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ได้เจอจริงๆ ขอให้คุณอยู่บ้าน ขอให้คุณไม่ไปไหน ขอให้คุณ สมมติว่าคุณขายของมีหน้าร้านใช่ไหมคะ ขอให้คุณยังไม่ต้องไปส่ง งาน หรือแวะไปทำธุรกิจตรงไหนได้ไหม อยากจะเจออย่างเงี้ย เราก็ได้เจอจริงๆนะคะ แต่ก็ใช้ช่วงเวลานั้นบอกว่า บังเอิญผ่านมา หรือว่าแวะมาทำอะไรตรงนี้แวะมา แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็น อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการอธิษฐานของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่ๆ หรือจะทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ ใจตรงกันน่ะ Twin Flame มีความรู้สึกแบบนั้น รู้สึกว่าคุณ คือมีหนึ่งเดียวจริงๆนะแบบเนี้ย มันก็อาจจะมี คนที่มีความคล้ายคลึงกับคุณผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ว่า ของคุณคือมันไปโดนเขาทุกจุดอะ มันใช่มัน The Star มันคือคนที่จะเคียงคู่แบบเส้นขนานไปในทิศทางเดียวกัน มีทั้งขาวและดำ มีความต่างแต่ก็มีความเหมือนมาก โอ้ควีนไม้คือเขารู้สึกแบบคุณโดดเด่นคุณมีเสน่ห์มาก คุณมีเสน่ห์ในด้านของการ จัดการการดูแล การ สร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆของคุณ คุณดูแบบทุ่มกายทุ่มใจทุ่มมันสมองและสองมือลงไปแล้วมันต้องมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างเห็นผลอะไรบางอย่างซึ่งทำให้เขา เชื่อถือตรงนี้มีความเชื่อมั่นรู้สึกแบบเชื่อในตัวคุณมาก เชื่อว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำทั้งต่อหน้าและลับหลังมันคือเรื่องจริง คุณไม่เอาเวลาไป โกหกพกลมไม่ใช้แบบเวลาไม่มีค่าขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางทีเขารู้สึกว่าอยากที่จะดึงคุณมา ทำงานด้วยหรือเขาอยากจะทำงานร่วมกับคุณเลยนะ คุณโคตรเจ๋งเลยอะเขาทำให้เขารู้สึก มันมีทั้งความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำแล้วมันมีทั้งแรงบันดาลใจ มีทั้ง พลังความแบบฮึกเหิมความกล้าขึ้นมามันไม่ใช่ว่าจะมีใครที่จะทำแบบให้เราแบบนี้ได้นะ ไพ่ใหญ่มันขึ้นมาปลุกบางอย่างสิ Judgment เนี่ยมันต้องปลุกอะไรบางอย่างในตัวเขาขึ้นมาให้ สามารถก้าวกระโดดไปอีกแบบไกลๆเลยได้เลยอะ โอ้เขารักคุณแหละอะไอบอกเลยนะ เขารักคุณอะ รักแบบ ยังไงก็รักไม่มีเงื่อนไข หนึ่งถ้วยสองถ้วยอะ ถ้าขอเป็น คนขอคบอะขอคบขอเป็นคนสนิท ขอเป็นเพื่อนรู้ใจขอเป็นคนรักอย่างเงี้ยอยากจะพูดแบบนั้นเลยนะรู้สึกอยากจะ ได้คุณเป็นคนรักอยากจะครอบครอง คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นน่ะ รู้สึกรักคุณคุณคือที่พื้นที่ปลอดภัยที่จะรัก เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ปลอดภัย ที่จะรัก The Lover เอ้ย แล้วใต้สำรับคืออะไร ใต้สำรับคือ Justice นี่ จะใช่ไปไหน นะคะ แล้วไพ่ใหญ่นะ 1 2 3 4 5 6 7อู้แล้วก็มีแบบไพ่แบบแม้จะเป็นไพ่เล็กนะ แต่ก็เหมือนไพ่คิงไพ่ควีนขึ้นไพ่อัศวินขึ้นมีแต่ไพ่น่ารักไพ่ดีๆ1ถ้วย2ถ้วยอย่างเงี้ย อารมณ์ Justice อีกเป็น8ใบไหม7 7แหละ ขอไพ่นะ จะใช่ไปไหนอ่ะ คือถ้าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นในลักษณะที่ใช่ที่ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมถูกขนบธรรมเนียมประเพณี จะไม่ได้มีแบบ ต้องไปทำกรรมกับใครหรือทำร้ายใครหรือเบียดเบียนใครจะไม่ใช่พลังงานที่เวลาที่เขารู้สึกกับคุณน่ะมันจะไม่มีเรื่องของกรรมไม่ดีมาเกี่ยวข้อง ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า เกรงกลัว ต่อการผิดศีลธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ ได้มาเจอกัน <coughs> ความรู้สึกนะที่เขามีต่อคุณมันเป็นช่วงจังหวะที่ปลอดภัยระยะที่ปลอดภัยคือคนที่ปลอดภัยภัย ไม่มีภัยจากด้านอกุศลจากการผิดศีลธรรมนะมันคือความปลอดภัยที่จะรักเธอฉันมีความรู้สึกว่าฉัน มันเหมือนกับเวลาที่ใช่คนที่ใช่ แล้วก็ ในสถานที่ไอ้ไม่รู้นะแต่ว่ามันใช่เพราะว่ามันดูเหมือนกับว่า มันไม่มี อกุศลมาลายล้อมอ่ะ รู้สึกแบบนั้นเวลาที่มีคุณพลังอกุศลหรือพลังแย่ๆมันตีกระจุยกระจายมันโดนทุบตีกระจุยกระจายออกหมดเลยมันมีแต่ด้านกุศลนี่ไงที่ไอ้บอกว่าเขารู้สึกยังไงต่อคุณคุณไปทำให้เขารู้สึก มั่นใจได้เลยว่า คุณเป็นคนที่ปลอดภัย ที่เขาจะรัก เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณนะ คุณไม่ได้มี <coughs> เล่ห์กลมายาไม่มีคุณไสยใดๆ คุณแบบเพียวๆคุณเป็นคนที่แบบ รู้สึกยังไงพูดแบบนั้น แล้วไม่ใช่เป็นคนที่พูดแบบ <coughs> เสียดแทงเพ้อเจ้อส่อเสียดใดๆอ่ะ มันเบาสบายมันเยียวยามันรักษาบาดแผลจิตใจอารมณ์จิตวิญญาณนั้นได้คือเป็นมนุษย์โลกที่ แบบ น่าจะมีแบบคุณนี่แบบเยอะๆนะพลังงานบนโลกมันถึงจะไม่ร้อนขนาดนี้อ่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของไอนะ <laughs> เขาก็อาจจะคิดเหมือนกันแบบนี้ก็ได้นะ นั่นแหละ รู้สึก ดีมาก รักมาก ชอบมาก ใช่มากๆ ปลอดภัยที่จะรักมากๆเลย เธอคือหนึ่งเดียว ต่อให้เขาไปเจอใครหลายๆคนก็ตามเถอะ เหล่านั้นก็มีแต่แบบว่าเคลือบแฝง แอบแฝงนะ ใดๆ แต่คุณไม่ได้มีอะไรแฝง มันเป็นพลังงานที่สามารถ มัน คลื่นอะคลื่นมันจูนกันติดได้ แล้วมันรับรู้ด้วยกันได้ว่ามันบริสุทธิ์แค่ไหน รับรู้ได้ ขออภัยนะคะ ท้องร้องนะ <laughs> หลายครั้งมากเลย เดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละนะคะ นะก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ